โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็มาเปิดตัวกันบนฮอเลยนะทุกคน วันนี้เราอยู่ใน map Seven Days to Live นะ ต้องมีชีวิตรอด เจ็ด วันนะทุกคนเพื่อที่จะออกไปจากที่ที่นี้นะ ซึ่งเราต้องเอาชีวิตรอดจากสัตว์ประหลาดอะไรสักตัวนี่แหละทุกคน มาดูกันว่าจะเป็นตัวอะไรนะทุกคน ตอนนี้ก็รอเพื่อนเข้ามาก่อนนะ ผมไม่อยากเล่นคนเดียวนะ เพราะว่าน่ากลัวอยู่นะครับแบบนี้ แบบนี้ผมก็ได้ลองเล่นไปแล้วนะทุกคน สอง รอบ สาม รอบประมาณนี้นะ ก็สนุกอยู่นะครับทุกคน ใครยังไม่เคยเล่นก็ลองไปเล่นได้นะ ไปครับเดี๋ยวผมไป warp ไปใน map เลยดีกว่าทุกคน ถ้ารอเพื่อนน่าจะอีกนานนะ ไปครับ ตอนนี้เราก็ได้ warp มาอยู่ที่ map แล้วนะทุกคน อยู่บนเตียงนะ โอ้โหทำไมจอสั่นนะเมื่อกี้ สิ่งที่เราจะได้เลยก็คือแบบว่าตอนตื่นมานะนี่ดูเพื่อน เราตื่นมาจากเตียงอันนี้นะทุกคน ก็แบบนี้เล่นสามคนนะ เออ ถ้าเล่นกับเพื่อนเยอะๆก็มันนะทุกคน อย่างแรกที่เราจะได้คือ มีขวานนะ มีนาฬิกาแล้วก็ปืนของเราหนึ่งกระบอก ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราจะต้องกดวิทยุฟังก่อนนะทุกคน นี่มันบอกว่าให้เราเอาชีวิตรอดเจ็ดวันนะ เดี๋ยวจะส่งเครื่องบินมารับเรานะทุกคนในวันที่เจ็ด อย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือไปเอาขวานไปตัดไม้นะทุกคน ตอนนี้เรามีไม้อยู่ศูนย์อันนะ หลอดข้างล่างก็จะมีหลอดอาหาร แล้วก็หลอดความหนาวนะทุกคน หลอดที่มันเป็นข้างล่างสุดสีขาวนะ มีขีดๆใช่ไหม อันนั้นเป็นหลอดความหนาวนะทุกคน ถ้ามันไปใกล้ทางสีฟ้านะทุกคน มันก็จะทำให้เลือดเราลดนะ แล้วก็หลอดอาหารอย่าให้มันหมดนะทุกคน ถ้าหมดนี่เลือดเราก็จะลดเยอะมากเหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บไม้ก่อนนะทุกคน ให้ได้สักประมาณ ยี่สิบ อันก่อนดีกว่า คืนแรกก็จะแบบง่ายๆนะทุกคน คืนที่สองก็ง่ายเหมือนกัน แต่หลังจากคืนที่สามไปเนี่ยทุกคนมันก็จะเริ่มมีสัตว์ประหลาดมาเยอะแล้วนะทุกคน ก็ต้องหาทางหรือว่าวิธีรับมือมานะ สำหรับใครที่มีปืนสั้นนะทุกคนแบบเริ่มเล่นแรกๆเลยอะ่ะ คือรอดยากนะทุกคน ก็เอาชีวิตรอดให้ได้นะ แต่ผมมีสูตรอยู่ เดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนนะทุกคนเกมนี้ก็จะมีอาหารที่เราสามารถกินได้มีสามอย่างนะทุกคน ก็จะเป็นเนื้อกวางเลย นี่ตัวนี้เราก็แค่เอาปืนไปยิงกวางนะ นี่นะ แล้วเราก็รอเก็บซากกวางนะทุกคน เราก็จะได้เนื้อมาหนึ่งก้อนนะ แล้วก็ได้หนังมา อีกอย่างหนึ่งก็คือมีต้นเบอร์รี่นะทุกคน เดี๋ยวผมหาก่อนนะ เจอแล้วครับทุกคน นี่ต้นเบอร์รี่จะเป็นต้นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ทุกคน แล้วก็มีผลอยู่ผลอย่างนี้เราก็เดินเข้าไปเก็บเลย เราก็สามารถเอาเบอร์รี่มากินประทังได้นะแต่เบอร์รี่เนี่ยจะให้พลังงานชีวิตเนี่ย เอ้ยพลังงานแบบความหิวเนี่ยน้อยสุดนะทุกคนนี่ พอกินแล้วก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง ถ้าให้มากสุดก็จะเป็นเนื้อนะทุกคน แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นผักกาดนะ ข้างๆบ้านของเรานะ เป็นต้นเขียวๆเราสามารถเก็บได้เลย นี่แล้วก็เก็บนะทุกคน ฟาร์มกันไปยาวๆนะ คืนแรกนี่ฟาร์มให้เต็มที่เลย คืนแรกคืนสองเนี่ย ฟาร์มไปเลยครับทุกคน พอเราฟาร์มไปได้สักระยะหนึ่งนะครับทุกคนเราก็จะแบบว่าความมืดอ่ะจะเริ่มเข้ามาแล้วทุกคนนี่ครับแล้วมันจะมีแจ้งเตือนมา it's getting dark นะทุกคนมันก็จะเริ่มมืดแล้วโอ้เริ่มไม้ไม้ถลายไปไหนแล้วล่ะ พอขึ้นข้อความอย่างนี้ให้เราแบบรีบไปกลับบ้านไปเลยไปเลยนะทุกคนรีบกลับบ้านเลยนะ นี่เดี๋ยวพอแบบถ้าเราไม่รีบกลับบ้านเราจะลืมทางกลับบ้านนะทุกคนเลยก็หลงนะเราจะมั่วอยู่ในป่านะทุกคนแล้วก็จะโดนผีนะ นี่ บ้านเราอยู่ข้างหน้าเราก็กลับบ้านนะทุกคนใครไม่กลับบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนนี่ครับ ผมก็ได้หลงป่าแล้วนะทุกคน เอาแล้วไง ผมไม่ได้กลับบ้านนะตอนที่มันบอกว่ากำลังจะมืดอะ เรียบร้อยผมตื่นมาในป่า อันมืดมิดแล้วบ้านเราอยู่ตรงไหน บ้านผมอยู่ไหนครับ เพื่อน เพื่อนช่วยหน่อยได้ไหม หาบ้านไม่เจอ ทางไหน บ้านอยู่ทางไหน เอาแล้วทุกคน บ้านผมอยู่ทางไหนไม่รู้นะเดินตามสัญชาตญาณนะทุกคนว่าบ้านเราต้องอยู่ทางนี้แน่นอนมันเป็นเนินเนินนี่ โอ้โหทางนี้จริงโอ้โหมืดมืดโอ้แล้วโดนอะไรกัดไม่รู้ทุกคนโดนอะไรกัดไม่รู้นะเมื่อกี้ เอาแล้ว กำแพงบ้านไปไหนนี่ แล้วเพื่อนไปไหนหมด งงหรือว่าเพื่อนออกไปแล้ว ดูจากทรงแล้วเพื่อนน่าจะออกไปแล้วทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยว ไม้ที่เราตัดได้ยี่สิบอันนะทุกคนเราเอา craft torch ให้หมดเลยนะอันนี้คือสูตรผมนะผมจะเอามา craft torch แบบเยอะๆเลยทุกคนแล้วก็ วางวางงี้เลย วางดักไว้ นี่ วางให้มันล้อมรอบบ้านนะทุกคน ผีอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันไม่ทุบท็อตหรือเปล่านะ แต่เวลาผมวางงี้มันมันไม่มันไม่ทุบนะทุกคน ท็อตไม่หายนะ แต่ถ้าวางพวกกำแพงบ้านนี่หายหมดเลยนะทุกคน แบบวางกำแพงบ้านนี่ปุ๊บอยู่ดีมันเดินวิ่งเข้ามานี่มันพังเลยนะ พังหมดอะ ไม่สนหน้าไหนทุกคน แต่ถ้าเป็นท็อตนี่เราวางแบบชิลๆเลยก็ผีก็จะเดินติดท็อตนะทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวไป setting บ้านก่อนนะทุกคนขอให้มันผีแบบเข้ามาไม่ได้ก่อนนะเดี๋ยวผมเซตเสร็จแล้วเดี๋ยวตัดไปตอนนั้นดีกว่าก็คืนแรกก็ทำบ้านยังไม่เสร็จนะทุกคนต้องสักคืนที่สองนี่น่าจะเสร็จแล้วนะ นี่ยังไม่เสร็จเลยทุกคนได้แค่ล้อมอย่างนี้เองแล้วเดี๋ยวเราไปขุดไม้ต่อดีกว่า นี่ครับ ยังไม่เสร็จนะทุกคนก็จะเดินเข้าเดินออกก็มุดมุดเอาแล้วกันนี่มุดได้อยู่นะเมื่อกี้ผมก็มุดอยู่นะนี่ ไปวิ่งออกไปนะนี่ครับ ผักกาดข้างบ้านนี่เราก็เก็บมากินได้นะทุกคนเรียบร้อยนะเพื่อนไม่อยู่แล้วนะสักคนนะอยู่คนเดียวนะตอนนี้ แล้วสมมติว่าเราฆ่าเราแบบว่าคิวกวางแล้วใช่ไหมทุกคนมันก็จะได้เนื้อดิบมานะเราก็ ถือเนื้อดิบอันนั้นอะ เอาไปใกล้ๆเตาผิงนะทุกคนมันก็จะกลายเป็นเนื้อสุกนะเราต้องกินเนื้อสุกนะทุกคน เนื้อดิบไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะแต่เราต้องกินเนื้อสุกอะมันจะได้เยอะทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มก่อนดีกว่า เรามาดูคืนที่สองกันว่าจะสร้างบ้านเสร็จหรือเปล่านะทุกคนไป คืนที่สองมาแล้วครับทุกคน มาครับ โอ้แล้วผมก็นอนแบบไม่มีหัวนะ นี่ครับ เอาเอาเอาเกนะเกนะอย่างงี้ <laughs> คืนที่สองแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาต่อท็อตกันดีกว่านะ วันนี้ผมก็ได้มีไม้ขุดมาเยอะเลยทุกคน ต่อไป ผมก็จะต่อแบบเป็นหลังคานะทุกคนแบบหลังคาท็อตอะ ในคืนที่สามก็จะมีแบบว่าผีนกมานะทุกคน แบบเป็นนกบินมาเป็นนกผีอะบิน ก็น่ารำคาญมากนะตัวนี้ เพราะว่ามันชอบบินทะลุมาทุกคน ผมก็ทำบ้านผมไม่ค่อยดี มันชอบบินทะลุ แล้วแล้วแล้วผม เอาไปไม่ได้นะ ไปไม่ได้นะ เออ โอ้นึกว่าจะติดแล้วทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปสร้างบ้านต่อดีกว่านะ วันนี้คืนที่สองแล้วทุกคน น่าจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ระหว่างที่เราต่อบ้านก็จะมีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมอย่างนี้นะทุกคน นี่เลยเพื่อนบ้านของเรานะ เป็นกวางที่เราได้คิวเขาเพื่อเอาเนื้อมากินนะทุกคน นี่ก็จะมาเยี่ยมเราอย่างนี้เลยนะครับ ก็เขาคิดถึงเรานะ เราก็เขาก็เลยมาเยี่ยมเรานะ เราก็จัดการเขาแบบตอบแทนเขาด้วยกระสุนของเรานะทุกคน เออ ตอบแทนเขานะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้ผ่านมาอีกวันแล้วนะทุกคน วันนี้เป็นวันที่สามนะครับ ถ้าจำถ้านับไม่ผิดนะ บ้านของเราก็จะเกือบเสร็จแล้ว <laughs> ไม่เสร็จสักที ต่อยากต่อเย็นนะทุกคน แต่ได้ใช้นานแน่นอน ต่อเสร็จแล้วได้ใช้ได้ใช้ถึงวันที่เจ็ดแน่นอนอันนี้ เอาครับ ต่อกันไปเรื่อยๆนะทุกคน หลังคาจะมาแล้วตอนนี้ ก็มันก็กันได้หมดแล้วแหละ แต่เหลือไอ้ตัวเดียวก็คือไอ้ตัวนกนะทุกคน มันกันนกไม่ได้จริงๆ มันบินทะลุหมดอะทุกคน มันบินทะลุแบบทะลุช่องน้อยๆมานะ บินมั่วหมดนะ เดี๋ยวผมขอตัวต่อแบบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมตัดมาให้ดูดีกว่า ตอนนี้ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ก็เสร็จแล้วแหละผมว่านะ ก็เหลือแค่ รอเวลา ใช้เวลาอีกประมาณสามวันนะทุกคนก่อนที่ฮอเราฮอจะมารับเรานะ ก็มั่วๆไปเลยนะช่วงนี้ ก็ไม่มีตัวอะไรมาทำร้ายเราได้แล้วทุกคน นอกจาก นกผีสิงนะ ไอ้นกนี่มันชอบบินทะลุมาเนี่ย ทุกคนเห็นร่องไหมร่องระหว่างร่องไฟเนี่ย มันบินทะลุได้นะทุกคน แล้วมันก็จะมาจิกเรานะ นี่ไงเรียบร้อยนะ อืม เอาไม่ใช่นก กวาง <laughs> วิ่งไปแล้วทุกคน <laughs> มันวิ่งไปแล้ว เดี๋ยวรอมันมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้มันโดนนะ เดี๋ยวรอบนี้มันโดนนี่มันมาแล้วทุกคน นี่ไง สาดอสูรไป ล่วงไหม ไม่ล่วงเหรอยิงหัวมัน โป้ง เรียบร้อยนะทุกคน นอนไปเลย นอนไปเลยครับผม ชิวๆนะทุกคน เราก็อยู่แบบว่า ใช้เวลาอีกสามวันในนี้แหละ นี่แล้วก็มีเป็ดไว้ด้วยนะ อันนี้เป็นแบบว่าเป็ดนะทุกคน อืม เป็ด นี่ไง ยิงลิ้นไปเลย ยิงหัวมัน ก็ชิวๆอะทุกคน ผมมันแบบระดับโหดแล้วไง ก็ไม่ต้องลงมืออะ ไม่ต้องออกไปให้แบบโดนผีกัดนะทุกคน คือถ้าเกมนี้ไม่มีนกนะผมก็ไปสร้างบ้านบนต้นไม้แล้วแหละ แต่มาติดที่มันแบบว่ามีนกบินนะทุกคนนกมันจิกได้ แต่ผมเล่นในโทรศัพท์มันยิงยากไง นี่โอเคครับก็มีประมาณนี้แหละทุกคนก็เดี๋ยวลองเอ้ยทำไมบ้านสั่นตัวอะไรมันต่อยบ้าน หึ ตัวอะไร งงงง เดี๋ยวเราแก้กำแพงอันนี้สักหน่อยดีกว่าทุกคน แก้มันอยู่ข้างๆดีกว่านะจะได้ไม่ต้องมีตัวอะไรมาขวางเรานะ โอเคครับนี่ประมาณนี้เลย กำแพงนี้ด้วยเหรอเอากำแพงนี้ด้วยดีกว่าทุกคนเอามาติดติดตรงนี้ข้างหน้านี่ นี่เลย นี่ มันสามารถทำแบบอันนี้ได้ด้วยนะทุกคนนี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เอาไว้กันไว้นะทุกคน ผีจะได้ไม่ต้องเข้ามานะ นี่ครับประมาณนี้แหละทุกคนแล้วก็ ใช้ชีวิตอย่างเรื่อยเปื่อยไปนะครับผ่านมาอีกวันนะทุกคนมาเราก็มาเก็บผักกันนะ สำหรับหนังที่เราได้จากการล่ากวางนะทุกคนเราสามารถนำมาคราฟชุดได้นะครับ ชุดน่ะ ที่โต๊ะคราฟคราฟได้เลยนะนี่โต๊ะนี้เลยทุกคนแล้วก็เป็นไอเทมนะนี่ครับใช้สิบห้าหนังนะทุกคนปกป้องความ หนาวเหน็บให้เรานะนี่แล้วก็มุดเลยดีกว่าโอ้มุดไม่ทันนะทุกคนหลับก่อนนะ มาครับ มาเล่นตอนกลางคืนอีกรอบหนึ่งนะทุกคน มาดูกันว่าคืนนี้เราจะโดนผีกัดหรือเปล่านะ จากบ้านที่เราสร้างมาทดสอบกันสักหนึ่งคืนดีกว่า โอ้ยตัวอะไรกัดครับเนี่ยโอ้โหเฮ้ยตัวอะไรกัดเขาเนี่ยไม่ใช่ตัวอะไรกัดนะทุกคนเมื่อกี้ที่เห็นเลือดลดครึ่งหลอดก็คืออาหารหมดนะครับ <laughs> โอ้ทำไมทุกคนไม่บอกผมเลยว่าอาหารจะหมดอือหือเอาไม่ใช่นะครับโทษทีนะ อาหารหมดนี่เราโดนเสียเลือดไปครึ่งหลอดนะทุกคนโคตรจะเยอะเลยนะเลือดเนี่ย ผีกัดนี่ยังน้อยกว่านะ น้อยกว่าอาหารแบบไม่ได้กินอาหารนะทุกคนผีกัดอ่ะเออคิดดูเอาเล็งไปที่หัวแล้วก็ยิง ปัง อ๋อโอเคครับทุกคนวันนี้เราก็ได้ผ่านไปอีกหนึ่งคืนนะครับคืนนี้เป็นคืนที่เท่าไหร่วะเนี่ย ห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวขอดูนาฬิกาก่อนนะทุกคน เออ คือถ้าเรานับเองเราก็จะแบบนับไม่ถูกนะทุกคน แต่เมื่อคืนนี้โดนผีไม่ค่อยโหดนะผมบอกเลยผีไม่ค่อยโหดนะผมโหดกว่าผีนะ ลากหัวคมๆอ่ะทุกคนโดนหัวทุกเม็ดนะ นี่ถ้ามีลูกซองนี่นัดเดียวทุกตัวนะทุกคนนะนี่เป็นปืนกลเฉยๆหรอกนะเช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนเดี๋ยวไปฟาร์มเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กลับมาที่บ้านเหมือนเดิมนะทุกคนก็อย่าลืมเก็บ scrap เยอะๆนะทุกคน scrap นี่เอาไว้ซื้อปืนซื้อสุ่ม skin อะไรมากมายนะ ไปครับฟาร์มกันดีกว่า ตอนเช้าเราก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนแล้วเราก็กลับมาที่ความปลอดภัยของเรานะแล้วก็ ทิ้งตัวล้มลงนอนเลยครับ นอนลงไปเลยแบบนี้นะทุกคนแล้วก็ตื่นมาตอนกลางคืนมายิงผีอีกรอบหนึ่งนะ โอ้ยโดนตัวอะไรกัดนักหนาครับเนี่ยอ๋อนี่ทุกคนเนี่ยไอ้นกตัวเนี้ยมันชอบบินนี่ไงทุกคนมันรอดมาได้นะเออแล้วมันก็กัดมันก็หนีไปเนี่ยทุกคน ดูมันทำดี มันหนีไปไหนจะหนีไปไหน มันไปไหนแล้วล่ะ มันหายไปทุกคนเอ้ยมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วโดนนะมันโดนนะเอาไปแล้วอะ ล่วงไปดิ เออตื่นเช้าอีกแล้วทุกคนโอ้โหเช้าอีกแล้วนะครับวันนี้คืนที่เท่าไหร่เนี่ยดูนาฬิกาก่อนคืนที่ห้าทับเจ็ดแล้วนะทุกคนเหลืออีกหนึ่งคืนสองคืนนะไปครับเราก็ทำแบบเดิมๆนะทุกคนไปหาเนื้อนะฟาร์มตอนเช้า scav ไปแล้วก็ตอนคืนก็มายิงผีเหมือนเดิมนะครับไปกันต่อดีกว่าไปครับแล้วพี่จะเคาะบ้านหาอะไรครับนี่ต้องต้องการกระสุนไงต้องการกระสุนเอาไปแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอาเอาเอาหนีไปแล้ว นี่ไงต้องการกระสุนเหรออันนี้ไอ้นี่เขาโผล่อันนี้เขาโผล่เรียบร้อยแขนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ มาแล้วทุกคนเอาไปบินปีนไปแล้วมันปีนไปแล้ว ปีนไปไหนครับเนี่ยยิงดิงี้ยิงขาไปดิ เรียบร้อยนะล่วงนะอย่างนี้ เรียบร้อยครับล่วงโอ้โหตกมาจากหลังคาเลยนะทุกคนไอ้นี่ผอมแห้งมาทำอะไร ยิง รออะไรอะ นี่ไงยิงมันดินี่ไงรออะไรหลังจากที่เราผ่านค่ำคืนอันโหดร้ายไปเมื่อคืนนะทุกคนวันนี้ก็ได้เป็นคืนที่หกทับเจ็ดแล้วนะครับผ่านอีกคืนนี้ไปเราก็เดี๋ยวสบายแล้วทุกคนตอนเช้าเราก็ขึ้นหนีไปขึ้นฮอแล้ว โอเคครับเดี๋ยวฟาร์มเหมือนเดิมแล้วทุกคนไปครับ มาเข้าดาวกันทุกคนสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามเมื่อไหร่จะจบสักทีครับทุกคน จะผ่านไปแล้วค่ำคืนนี้ หลับแล้วครับนี่โอ้โหหลับไม่ตื่นพื้นไม่มีหนีไม่พ้นแน่นอนครับคืนนี้ ยังไงเราก็ต้องรอดไปให้ได้นะทุกคนอีกแค่คืนเดียวเราก็จะได้ขึ้นฮอนะไปครับ นี่เราอยู่ในบ้านของเรานะครับอยู่คนเดียวนอนคนเดียวไม่มีหัวด้วยนะ เราหรือหรือเราเป็นผีกันแน่ครับทุกคนผมเริ่มงงอะ ในคืนนี้เราก็จะมีตัวแมงมุมมานะทุกคนนี่แมงมุมนะตัวบักเอฟเลยนะมันจะมาพังบ้านเรานี่แล้วก็มีอีกาที่สุดน่ารำคาญนะทุกคนอ่ะไปแล้วหนีไปแล้ว แมงมุมนี่เราต้องยิงดีๆนะทุกคนยิงหัวมันนะนี่ยิงมันเลยยิงไป นี่ล่วงไหม ล่วงไปแล้วครับนี่ไงล่ะปืนผมแรงอ่ะเอ้ยพี่ชายมาทำอะไรเนี่ยโอ้โหพี่ชายจะมาตุ๋ยตูดนะทุกคนอันนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะพี่ชาย อือหือ เกเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยเอออันนี้ผอมแห้งมาทำอะไรครับนี่ เขามารับกระสุนนะทุกคนมาแบบเราต้องแจกกระสุนให้พวกเขาหน่อยนะแล้วก็มีตัวนี้นะทุกคนนี่ตัวตัวสูงๆนะ ตัวนี้มีเนื้อมีหนังขึ้นมาหน่อยนะแต่เดินช้าหน่อยนะก็ล่วงมาดิ นี่เป็นอีกาสุดน่ารำคาญนะเอ้ยพี่ชายโอ้โหยิ้มมาเลยนะยิ้มมาอย่างนี้นะหนุ่มน้าหนุ่มน้าหรือเปล่า สองตัวเลยทุกคน เกินไปหรือเปล่านี่ สาดกระสุนไปไหมนี่เล็งอ๋อกระสุนหมดอีกโอ้โหรอก่อนนะพี่ปั้ง Headshot นี่ไงร่วงเลย ร่วงไปสองนะทุกคน โอ้โหเต็มนะคืนนี้ คืนนี้มาแบบรัวๆนะทุกคน โอ้โห ใครเข้าหลังผมอีกแล้วเมื่อกี้มีใครเข้าหลังหรือเปล่า อย่าให้รู้นะเมื่อกี้เหมือนจะมีคนเข้าหลังนะ น่ากลัวนะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะทุกคน เออเฮ้ยผ่านไปแล้วทุกคน โอ้โห ยิงจนท้อนอนหลับไปแล้วนะตอนนี้ โอเคครับ นี่ทุกคนผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ นอนแบบไม่มีหัวนะทุกคน เป็นผีแล้วนะเราตอนนี้ ผีอะไรเราไม่กลัวนะ ตอนนี้เรากลัวตัวเองมากกว่าเพราะเราไม่มีหัวนะ โอเคครับ ในคืนที่เจ็ดเราก็เออในเช้าวันที่เจ็ดเราก็ตื่นขึ้นมา แล้วให้เรารีบวิ่งไปที่ตรงนั้นนะครับ คำเขียนว่า escape นะทุกคน แบบว่าหลบหนีนะ มันก็จะมีฮอจอดให้เรานะ นี่ครับ เจ็ดทับเจ็ดนะทุกคน ก่อนไปแล้วก็อย่าลืมฟาร์มนะ ระหว่างทางก็เก็บเกี่ยวให้ได้เยอะๆนะทุกคน เก็บอะไรได้ก็เก็บนะ นี่ เก็บแค่ scrap อย่างเดียวนะทุกคน นี่เก็บไป นี่ฮอเราก็อยู่ข้างหน้านะ แล้วก็เก็บ scrap ไป นะโห ได้มาร้อยห้าสิบนะทุกคน ตานี้ได้แบบอิ่มๆเลยอะ อิ่มคุ้มอะ เฮ้ย ผมเห็นข้างหน้าฮอมันเหมือนมีอะไรอยู่อะเมื่อกี้ เห็นปะทุกคน เหมือนมีไฟไหม้อะไรนะ น่ะ เฮ้ย อะไรอะ ตรงนั้นมีไฟไหม้นะทุกคน แต่ฮอเราอยู่ตรงนี้นะ แล้วจริงๆเราต้องขึ้นหลังฮอมาเลยนะ แต่อันนี้มีไฟไหม้ข้างบน เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะทุกคน มันคืออะไรก่อน ตรวจขึ้นไป อ๋อ มีฮอพังนะทุกคน เฮ้ย มันบอกให้กดคุยได้ด้วย มันคืออะไรอะ หรือว่าเราถูกส่งมาเพื่อช่วยฮอลำนี้ครับทุกคน ไม่แน่ใจนะ อันนี้นะ เออ มันบอกว่า อยากได้ scrap ไหมทุกคน เอ้า แน่นอนอยู่แล้ว โอ้โห พังขนาดนี้ไม่เอาได้ไงครับ ของฟรีนะ โอเคครับทุกคน <laughs> ไอ้นี่หิวของนะ เราพอเราคุยเสร็จแล้วเราก็กลับไปที่ฮอเราดีกว่านะ นี่ฮอเรามีอะไรก้อนๆอยู่ข้างหน้าเนี่ย อืม เป็นก้อนเนื้อร้ายหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะทุกคนนะ เราก็เข้าไปที่หลังฮอกันเลยดีกว่านี่ครับ ขึ้นหลังฮอไปแล้วเราก็รอดแล้วทุกคน เรียบร้อย นี่ครับทุกคน จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เจ็ดวันนะ การเอาชีวิตรอดจากปีศาจผีทั้งหลายนะทุกคน เจ็ดวันนี้เราก็ได้ อี เอ็กซ์ พี มา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเจ็ด เอ็กซ์ พี นะ ฆ่าไป ห้าสิบเจ็ด ตัว แล้วก็ scrap ได้มาที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะทุกคน ก็เยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ผมมี หนึ่งร้อยเก้าสิบ scrap นะ โอ้ รวยเลยทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน คลิปหน้าจะเป็น map อะไรก็ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะ ใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วย คลิปนี้ลาไปก่อนครับทุกคน ไปแล้วครับ จริงๆ map นี้มันมี สาม map นะทุกคน เดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อนะ ไปแล้วครับทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ไป